ปลงสังขารสั่งเสียก่อนลา แจกเงินคนวันละล้าน เจ้เล้ง ดอนเมือง รวยขนาดไหน อดีตสามีเชิดไปเดือนละล้านไม่รู้ตัว ควักเจ็ดร้อยล้านขอหย่า ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนสนใจชีวิตและแนวคิดการทำธุรกิจอย่างมาก สำหรับ ‘เจ้เล้ง อารยา เจ้าของอาณาจักร ‘เจ้เล้ง ดอนเมือง เชื่อว่าคนที่ผ่านแถวดอนเมืองเป็นประจำ คงไม่มีใครไม่รู้จัก เจ๊เล้ง พลาซ่า หรือร้านขายเครื่องสำอาง น้ำหอม อาหาร ขนม และเครื่องดื่มนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก ของ ‘เจ้เล้ง อารียฉัตร อภิสิทธิ์อมรกุล พอร้านนี้ได้ชื่อว่าเป็นร้านขายของใกล้สนามบินดอนเมือง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ แถมยังถือเป็นอาณาจักรที่มีมูลค่าสูงระดับหลายล้านบาทอีกต่างหาก อาณาจักรหมื่นล้านของเจ๊เล้งนั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมือง มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น ซึ่งในส่วนของชั้น หนึ่งถึงห้า จะเป็นส่วนของร้านขายของ ส่วนชั้น หกถึงเจ็ด จะเป็นส่วนของที่อยู่อาศัย โดยสำหรับประตูทางเข้าของตึกแห่งนี้จะมีเพียงแค่ทางเดียว และใช้เป็นประตูบานเล็กๆ เนื่องจากเจ๊เล้งบอกว่าเปรียบเหมือนปากมังกร อ้าแล้วเก็บ ไม่ต้องมีประตูทางออก เมื่อถามถึงชีวิตส่วนตัวที่แม้จะอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว แต่ก็ยังสดใส เจ๊เล้งบอกว่าเป็นคนไม่ออกงานสังคม ไม่ใช่ว่าจะทำแต่งาน แต่ตนมีความสุขที่ได้ทำงาน ทุกวันตนจะแต่งตัวสวยออกไปทำงานด้วยความสุข และที่สำคัญเป็นคนชอบออกกำลังกาย จะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสองชั่วโมง ทุกวันจะตื่นหกโมงเช้าไปออกกำลังกายอย่างน้อยสองชั่วโมง และต่อด้วยการนวดผ่อนคลาย แล้วค่อยไปทำงานสายหน่อย จากนั้นช่วงเย็นบางวันก็จะไปปั่นจักรยานที่สุวรรณภูมิประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร จากเดิมคือปั่นไม่เป็นเลย พอปั่นเป็นก็หยุดไม่เป็น ก็หัดไปเรื่อยๆ เคยซื้อจักรยาน สี่แสน กว่า ก็กลายเป็นซื้อผิดเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้น ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนจากญี่ปุ่นเขาเป็นคนประกอบจักรยาน ก็ให้เขาส่งมาให้ก็จะเหมาะกับตัวเรา อายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วค่ะ เวลามันก็น้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะสวยอย่างนี้ตลอดไปได้ไหม ก็พยายามคงที่ความสวยของตัวเองไว้ แต่เรามีทุกอย่างแล้ว สบายๆ มีกินมีใช้ และสมบัติก็เยอะ เราอยู่ปัจจุบัน เราก็อยู่สบาย แล้วตอนจากไปไม่หาที่อยู่ให้สบายบ้าง ให้มันมีที่ลงให้สวยงาม ก่อนลาเราเตรียมตัวไว้แล้ว ก็บอกลูกไว้เลย เวลาแม่ไปนะ งานแม่ไม่ให้รับซอง ใครจะมาก็มา ไม่มาก็ไม่มา เราแจกเงินคนจนทุกวันวันละล้านเลย ให้แจกทุกวันเจ็ดวัน สำหรับอดีตสามีไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เลยว่าเขามี ไม่มี ไม่เคยสนใจ เจ๊เล้งเอ่ยปากตอบตรงๆกับพิธีกร พร้อมกับย้ำด้วยว่า ได้ตัดขาดอดีตสามีออกจากชีวิตแล้วเป็นเวลากว่าสองปีเต็ม ตัดเขาออกจากวงจรชีวิตมาสองปีเต็มๆ ไม่คุย ไม่พูดด้วยเลย เขาจะเอาใครมาที่บ้านอย่างไร ก็ไม่สนไม่มอง เขาจะมีเพื่อนสาวเขามา เขาอยู่ออฟฟิศชั้นสี่ เจ๊เล้งอยู่ชั้นหนึ่ง เขาก็พาเข้าไปบนนั้นเต็มไปหมด ฉันก็ไม่สนใจนะ ก็มีเพื่อนสาวเขาบางคนมายืนตรงหน้าเคาน์เตอร์ใกล้ห้องทำงานฉัน แล้วก็มองเข้ามา ทำไมเป็นคนที่มีความอดทน ยอมรับความเป็นจริง ถ้าเป็นคนอื่น คงให้คนเหล่านั้นออกไปหมดบ้าน ก็เราคิดว่าเราไม่ควรมีเขาอยู่ในสารบบเราแล้ว